สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐสิทธิ์ เมืองกิม เลขที่ 12 ครับ วันนี้จะมาต่อวงจรแตรครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ เข้าที่ฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตรนะครับ และออกจากฟิวส์วงจรแตร เข้าที่ขั้ว 85 ของรีเลย์วงจรแตรครับ และผ่านขดลวดรีเลย์ ออกจากรีเลย์วงจรแตรที่ขั้ว 86 ครับ ออกจากรีเลย์แล้วจะไปที่ปลั๊ก 1A ขั้วที่ 7 ครับ ออกมาที่สายสีเขียวอ่อน เข้าที่ปลั๊ก 4B ขั้ว 28 เชื่อมต่อกับปลั๊ก 4E ขั้ว 18 และออกมาที่สายสีดำ เข้าที่ปลั๊ก A ขั้วที่ 8 และเข้าที่ปลั๊ก B ขั้วที่ 1 ออกมาที่สายสีแดง และเข้าที่สวิตช์วงจรแตรครับ เมื่อกดสวิตช์ทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน ไฟจะไหลลงกาวที่ขดลวดแบตเตอรี่ครับ และทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ขดลวดรีเลย์ ทำให้หน้าคอนแทคของรีเลย์วงจรแตรสัมผัสกันครับ ต่อไปครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ครับ เข้าที่ฟิวส์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรแตร และออกจากฟิวส์ที่ขั้ว 2 ครับ เข้าที่ขั้ว 30 ของรีเลย์วงจรแตร และออกจากรีเลย์วงจรแตรที่ขั้ว 87 ครับ ไปเข้าที่ปลั๊ก 1A ขั้วที่ 8 ออกมาที่สายสีเขียว เข้าที่ปลั๊ก AA1 ขั้ว 17 ออกมาที่สายสีเขียว และไปที่ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 1 ออกมาที่สายสีเขียว และเข้าที่ปลั๊ก B2 ขั้วที่ 1 ของแตรครับ และไหลลงกาวที่ขดลวดแบตเตอรี่ทำให้เกิดเสียงดังขึ้นครับ ขอบคุณครับ